I want to be your baby.
ดูมันต่อได้เลย
คุณพลเพลเริ่ม together. สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้ตำรวจนะครับ
ซื้อมาจากที่ร้าน
ทอยอาร์
Terminal 21 นะคะ
ครับที่ทอยอาร์ โอเค
เป็นเลโก้ตำรวจจับผู้ร้ายนะคะ
Here's the police back and here's the back back back.
เป็นเลโก้มีสอง
Oh, and sticker cheese.
มีสองถุงแล้วก็เป็นคู่มือหนึ่งเล่ม
And sticker cheese.
สติ๊กเกอร์ด้วย เดี๋ยวเรามาติดรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจกันเนาะ
Okay, let's oh put back in.
เริ่มต่อกันเลยดีกว่า
Okay, back one and have back one and back two.
นี่สุดท้ายแล้วเราจะได้มาเป็นแบบนี้หรือเปล่า
I know.
มีคนร้ายขโมยตู้เซฟออกไปแล้วตำรวจสองคนนี้เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามเนาะดีมากเลย
Okay, this is
ผมอยากเป็น
up the back. We get one back. Oh, okay. Oh, whoa. Whoa. Another back. Oh. Hold off. Oh, baby.
ต่อตำรวจก็ง่ายนะคุณพล
I want to be your baby.
ดูมันต่อได้เลย
อืม
มีต่ออีกต่อได้อีก
ก็คือคนนี้สอนแล้ว
ครับต่อได้เลยไม่ต้องดูเลยก็ได้
Game
ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะ2คันนะคะ
I know which one.
อันนี้ต่อได้เลยไม่ต้องดูแบบนะแล้วก็ เป็นตำรวจ2 คนตอนนี้ขุนพลต่ออะไรอยู่ลูก
And I know which one. I know which.
มันคือตู้เซฟ ใช่ไหมเห็นไหมดูข้างในสิข้างในมีอะไรยัง มีเงินยัง
มีเงินแล้ว
โอ้ดีจังเลยอันแดงๆคืออะไร
แม่กายจะมา ก็เป็นไดมอนด์ไง
แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยไอ้ที่มันเปิดได้ข้างในด้วยอ่ะลูก
เปิดแค่นี้ยังไม่ได้ตกแต่ง
โอ้มีเงิน อยู่ข้างในนั้นเห็นไหมไหนขอดูชัดๆว้าวปิด
I know.
อันนี้แหละที่แบดกายจะมาเอาเนาะอันนี้เป็นที่หมุน ล็อกตู้เซฟ
Hello, I can do this.
เดี๋ยวต่อไปเรามาติดสติกเกอร์กันนะคะ ระวังชิ้นส่วนหายนะมันเล็ก มากเลย
Oh, only.
นี่คือขาตั้ง
I know bucket that.
ตอนนี้ติดสติก เกอร์เสร็จแล้วนะ
Go, go, go,
นี่อันนี้รถ
go, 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 go.
มอเตอร์ไซค์มี 2คันเท่มาก
Hey, money, what are you doing?
นี่ก็ตู้เซฟนะครับ มีสติกเกอร์ ติดด้านหน้า
And on top the you the diamond.
ด้วย นี่ตำรวจกำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมว่า
Hey.
ตอนนี้ยังไม่มีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นเลย
<laughs> Look, look, look,
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเฝ้าตู้เซฟอยู่
look, look. Okay, now the deck number 2. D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 eck number 2 is that guy car.
ขยับไปไหนครับ
I know what thing.
ต่อไม่ต่อ
Oh, oh no.
ไม่ต่อ
Oh no. Oh! Whoa, whoa, so much Lego. Supposed to be I guess.
สีสวยมาก
I supposed to be red car.
นี่ก็จะเป็นรถแล้วก็จะเป็นตัวร้าย เนาะ
Red for the guy, please. Always. So for the wheel.
เผื่อไปแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้ว
Wheel, wheel, wheel.
เหลือใส่ล้อเหรอ ไหนดู
Oh, oh, oh.
เดี๋ยวคอยดูนะครับรถแบทกายจะลากตู้เซฟนี่ไง
Wee. นี่ไงรถแบบไก่
ได้2ล้อละ ต่อง่ายไหมลูก ของแท้ต่อง่ายจริงๆ
อะไรลูก
อะไรเนาะ
กร
มันขยับมาหน่อยมองไม่เห็นเลยอะ
นี่ไง
ให้พ่อเป็นตำรวจวิ่งตามเหรอ
ไม่ an hour
มันอยู่ตรงนี้
one an hour
เดี๋ยวสติกเกอร์อีกป้ายทะเบียน
for the way.
อ่า อืม
ขอดูหน่อย
ยกเลย
เอ้ย ไป
ไปเลย
อัน นี้มันคือที่ตั้งนะ
ขาตั้งใช่ไหม
ใช่เวลาจะไปแล้วก็
อ๋อเราจะไปก็ดึงขึ้น
วิ่งขึ้นแล้วก็มันก็จะ
วิ่งได้
วิ่งได้เลย
ไปจับผู้ร้ายเลย โอ้โห มีลากตู้เซฟเหมือนจริงมากเลยอ่ะ ไหนแม่ขอดูโชว์ตัวก่อนนะ มาโชว์ตัวใกล้ๆทางนี้หน่อยครับมาขับมาทุกคัน เอารถผู้ร้ายมาก่อนลูก
จะแข็ง
มา โอ้มาโชว์หน่อย
I won.
สวยงามเลย
I got go.
อันนี้คือด้านหน้านะคะ ข้างในก็มี โจรอยู่ข้างในด้วยหนึ่งคนนี่
Oh,
โอ้
he driving of the car
เป็นรถลาก
and he say ตกโคกจะตกก็จะดัง
อันนี้ล่ะใส่ ขอเปิดตู้เซฟก่อน ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะตู้เซฟ ต้องใส่รหัสด้วยนะ เปิดฟรี นี่มีรหัสข้างในด้วย เยี่ยมมาก ขอดูตำรวจหน่อยครับ
I think I
นี่ตำรวจที่จะวิ่งจับ
can this one
ขับรถจับผู้ร้าย
can, but we can
อันนี้ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับนี่
นี่ดูที่ตั้งสูง
อันนี้เป็นด้านหลังเขา เฮ้ยตัวนี้อยู่ ตัวนี้ตั้งอยู่ไหม
มันไม่อยู่เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีแบบตัวนี้
ไหนตัวนั้น
ตัวนี้มันมีที่ตั้งด้วย
ขอดูหน่อยครับ ขอวางลง
นี่ ที่ตั้งเวลาเราจะขับ
โอเค วางลงให้หน่อย คู่เลย โอ้โห เท่คนนี้ใส่ชุดสีฟ้า โอ้ คนนี้ยืนขับนี่ลูก <laughs> เป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจแบบวิบาก
อาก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 า
ดูชัดๆกันเลยนะ สวยมากเลยแม่ก็ชอบ
กากากา
อ้าว ถ้างั้นขอตัวเล่นก่อนละกันเนาะ ดีไหมครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องขุนพลนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ มีของเล่นอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ขุนพลครับ บ๊ายบายพี่ขุน
บายบาย
บ๊ายบายด้วย
เป็นไก่อยากขโมยเงินแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย